ตัวที่สองเนี่ยให้พาเาะให้แล้วตัวทีส่สองแล้วตอนนี้พายกำลังลุกลเ,เ,เลยเนยาะเอาไปสิเผาเลยเนาะเผาแล่นเนาะเผาแล่นเนาะตอนนี้เนาะเผาไก่ไปน้เนาะนี่นะ ສະບາຍດີທ່ານຜູ th th ang, indi, ap, su, song, no ້ຊ ja uh, no. si no, no. no. si, ົມ FC ທຸກທ່ານຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອຍຄຸນສຸມບັດຄລິບນີ້ຕໍ່ຈາກຄລິບເອົາປາຫາກິນເນາະເພาະວ່າເຮົາหິຫາເຍືອງຕໍ່ເນາະບາດນີ້ເນາະໄປຫາເຍືອງໄກເນາະຫຼັງຈเກເຮົາໄດ້ແລະໃນ2ໂຕແว້ວິຕາເບິ່ງບໍ່ຍັງອກຕກງຄືນນະເຮເອົາອງປຕາມທານອນາະແລ້າເຍືອງໄກເນ กาติดตามไปเบิ้งเนาะเฮาจะสรุปในคลิปนี้เนาะว่าจะได้ยังเนาะเพราะตอนตอนกลางเว่นเนาะขับแรงเนี่่เฮาก็ได้เล่นอยู่สองตกับวายเนาะแต่คลิปนี้จังได้กาติดตามไปเบิ้งน้ำกันเนาะว่าซิมานอีกหรือบ่เนาะอ้าโซงนี่ก็เป็นโซงเวลากลางคืนเนาะช่วงเวลากลางคืนนะฮะยังเบิ้งกลางคืนเนาะ

สองปเนาได้แล้วตที่สองแล้วท่นได้ไปแล้วสองัตแล้วท่านผู้ชม้าเนาะ ตอนนี้เาะิลงจับขกระปาดเนาะขกระปาดล่อยู่แตล่แต่ตัวพูนมาตัวเมยนะหาจับเกบก่อนขกระปาดเนะาะานเรยเนานะสุ ตัวนำด้วยเนาะตัวนำครัปบปดปบขึ้นขึ้นหกเนาะตาเราเน,น,นาะไหนอเน่ย เานาะนี่เราหากะาไก่ไก่องโตล้ะซองโตไก่มาเนี่ยไก่ซองโตเนาะ ก็ปัดอ i̇şte, ีกสองโตเกำแลงสองโตเนาะในเฮากับกำลังแรงไฟเนาะสีเ้าแลนเนาะเผาแรนเ้าแี่เนาะสีดังไฟบ้านกับโบกัยแล้วเนาะสีฮอดเด้อประมาณสามลอยเม่นนี่ยแต่สีเผาไว้เต็มเต็มตนี่เนาะสดฮอดบานฮอดเือนแลยกัสีกินเลยเนาะกำแรงไฟเนาะ กำลังเริ่มเริ่มสิลุกเนาะตอนนี้ไผกำลังลุกนะเนาะเอาสีเพาเลยเนะานนะเผาแลนะ่นเนาะเผาแล่นเนาะตอนนี้เนะาะเผาไก่ไก่นำเนาะ แกะปลาเนาะแกะปลาตัวซองโตเนาะตัวในใยเนาะตัวนึงน้อยลูกมันเนาะตัวนึงเนาะลูกไก่้ไปเลนลูกมันเนาะตอนนี้กำลังเท่าเล่นเนาะเท่าเร็วกันสิเมื่อเนาะนี่เนาะเผาเผาเรียบร้อยแล้วเนาะเล่นไก่เนาะเนาะเผาเรียบร้อยแล้วเนาะเผาเรียบร้อยแล้ว โดยเนาะสำหรับภารกิจของเราคลิปนี้เนาะกะตอนนี้กะสิมือเพื่อนแลน้วเนาะกะจะจบลงส้เนาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบายบายก่อนเนาะบายบาย